ผู้ทรงคุณวุฒิ และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ตามรายงานที่ข้าพระพุทธเจ้าและคณบดีแต่ละคณะจะได้กราบบังคมทูลต่อไป ต่อจากนั้นข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราโชวาทเพื่อเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลแก่บัณฑิตและคณาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ด้วยสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในคราวประชุมครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยสี่สิบ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้มีมติอนุมัติให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประสาทปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและมีคุณธรรม ซึ่งประสบความสำเร็จในการใช้ความรู้ในวิชาการต่างๆสร้างผลงานอันเป็นประโยชน์อย่างกว้างขวางต่อการพัฒนาวิชาการ การพัฒนาประเทศและความอยู่ดีมีสุขของมวลมนุษย์ สมควรได้รับการยกย่องในวงวิชาการ เพื่อเป็นแบบอย่างให้ผู้อื่นเจริญรอยตามต่อไป ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เบิกผู้ทรงคุณวุฒิ ดังที่จะได้กราบบังคมทูลพระกรุณา เข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์เพื่อเป็นเกียรติสืบไปตามลำดับดังนี้ ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาเกษตรศาสตร์ ศาสตราจารย์ดรบรรเจิดคติการ ในฐานะนักวิชาการทางด้านพืชสวน ได้อุทิศตนให้กับงานวิจัยและพัฒนาพันธุ์พืชผักเมืองร้อนในประเทศไทย จนสามารถสร้างผลงานอันก่อประโยชน์อย่างใหญ่หลวงต่อเกษตรกรโดยทั่วไป สมควรได้รับการยกย่องโดยให้ได้รับพระราชทานปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาเกษตรศาสตร์เพื่อเป็นเกียรติสืบไป ศาสตราจารย์ดรเทสึโอะไซโตะ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านพิษวิทยาของแมลง ได้อุทิศตนให้กับการค้นคว้าวิจัยด้านพิษวิทยาอย่างต่อเนื่อง และเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญยิ่งในการสนับสนุนให้นักวิจัยของไทยได้มีโอกาสฝึกฝนทำงานวิจัยด้านพิษวิทยาของแมลง และสาขาที่เกี่ยวข้องจากผู้เชี่ยวชาญจากนานาประเทศ ก่อให้เกิดประโยชน์ ให้ผลงานวิจัยต่างๆแก่วงวิชาการเกษตรเป็นอันมาก สมควรได้รับการยกย่องโดยให้ได้รับพระราชทานปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาเกษตรศาสตร์เพื่อเป็นเกียรติสืบไป ดรชาววายยัง ในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านพันธุกรรมพืชและการปรับปรุงพันธุ์พืชเมืองร้อน เป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญยิ่งในการสนับสนุนงานวิจัยพืชผักเมืองร้อนแก่นักวิชาการของประเทศไทย ก่อให้เกิดพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ของพืชเศรษฐกิจหลายชนิด อันเป็นประโยชน์ต่อวงการเกษตรโดยส่วนรวม สมควรได้รับการยกย่องโดยให้ได้รับพระราชทานปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาเกษตรศาสตร์เพื่อเป็นเกียรติสืบไป ดรบี แอล เลนโฟร ในฐานะนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านโรคพืชและพืชไร่ มีผลงานดีเด่นในการปรับปรุงพันธุ์ข้าวโพดที่ปลูกในประเทศไทย ให้สามารถมีความต้านทานต่อโรคราน้ำค้าง ซึ่งเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในนามข้าวโพดพันธุ์สุวรรณหนึ่ง ก่อประโยชน์อเนกอนันต์ต่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดทั่วประเทศ สมควรได้รับการยกย่อง โดยให้ได้รับพระราชทานปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาเกษตรศาสตร์เพื่อเป็นเกียรติสืบไป ปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาสังคมศาสตร์ ศาสตราจารย์ดรนิพนธ์คันธเสวี ในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิด้านสังคมศาสตร์ ผู้ได้รับอุทิศตน ในการพัฒนาการศึกษาด้านสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ ให้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อย่างต่อเนื่อง ทำให้การศึกษาในสาขานี้เป็นไปอย่างกว้างขวาง ก่อประโยชน์แก่วงการการศึกษาของชาติ สมควรได้รับการยกย่องโดยให้ได้รับพระราชทานปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาสังคมศาสตร์เพื่อเป็นเกียรติสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม คณะวรรณศาสตร์ ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นายพงศักดิ์แห่งนิรันดร์ ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิต นางสาวกนกวรรณวงชัยยา นางสาวกมลมาศทองใส นายกฤษจันทชุม นางสาวกัลยาภัทรหิรัญกนก นายการดิตสิงหากัน นายกิติศักดิ์วิวเมฆ นางสาวกุลธิดาเมืองคำ นายโกศลสุวรรณเนตร นางสาวขวัญกมลปุยติ นางสาวขวัญใจรวยสูงเนิน นายคมกริตผิวทอง นายจักรพันธ์รักการ นางสาวจารุวรรณรุจิรพงศ์ นางสาวจินตนาบุญเชิญ นายจีรวัฒน์ใจศิลธรรม นายเจษดาพลฤทธิ์ นายเจษดาพันสถา นางสาวชวีวรรณเวียงนาค นายฉัตรชัยเงินแสงสวย นายเฉลิมศักดิ์ทองหาว นางสาวชมพูพรหมมา นางสาวช่อแพรทินพันธ์ นายชาญยุทธทรัพย์พินิจ นายชุมพลทองแท้ นายเชษฐาสังภาลี นายณรงค์ผิวพันธ์ นายณรงค์ศักดิ์ภูลเพิ่ม นางสาวดาราพรชัยรัตน์ นายดุริยะสถาพร นายถวันตองใจ นายทวีสินอุคหปัญญากุล นางสาวทัศนีมั่นชาวนา นายเทียนชัยวงสุวรรณ นายธราพงษ์รักขนาม นายธานินเกียรติชูศักดิ์ นายธานีประทีปแก้ว นายธีรพงษ์โคตยัน นายธีรยุทธกลัดพรม นายธีรศักดิ์พลายมี นายนพพรยูนสูงเนิน นางสาวนพมาศอินกล่ำ นายนักรบชอบทำทาน นางสาวนันทลักษณ์ลือสวัสดิ์ นางสาวนิตยาโสภาพงศ์ นางสาวนิ่มนวลขันหลวง นายประกอบกนกหง นายประจักษ์สุวรรณเดช นายประวัติศาสตร์จันเทพ นายปราโมทจงกลวานิชสุข นายปริญญาโสภิตพินโย นายปรีชาหนอสิงหา นายปริยพงษ์นามโส นายปัญญาบุตกะ นางสาวฝากสวาทภูผาใจ นายพงศักดิ์จำปา นายพงษ์อนันต์บำรุงรถ นางสาวพรพินีปลูกเจริญ นายพรวิไลเพชรวงศา นางสาวพลอยสิทธิ์สูงเนิน นายพันศักดิ์ธรรมรัตน์ นางสาวพานทองมาแก้ว นายพิชิตสมบูรณ์ นางสาวพิทยาลังกา นายพิมพงษ์หฤทัยทิพย์ นางสาวไพรวันฝ่ายคำตา นายภาสุระลิมปิสวัสดิ์ นายมนูนเต็มราม นายยงยศหล่อสุวรรณพร นายยุทธนาทองบุญเกื้อ นายยุทธพงศ์อูสูงเนิน นางสาวรติกรน่วมภักดี นางสาวระวีวรรณตันทวนิช นางสาวระวีวรรณไวยเนตร นางสาวระเบียบศรีกงพาน นางสาววนัชยาเตชะโส นายวรากรเกษมพันกุล นายวัชรพลจรโคกกรวด นายวัชรินทร์สงทิพย์ นางสาววาสนาคงเขียว นายวิชาญรอดขันเมือง นางสาววิภาดาผิวสวัสดิ์ นางสาววิษณีสิริสิน นายวิษณุ ภาคคู นายวิสูตรปรีชาธรรมรัตน์ นายวีรพาสคุณรัตนสิริ นางสาววีระอนงค์กุลวงศ์ นายวุฒิกรโคจรรุ่งโรจน์ นายศรีศักดิ์พุ่มพวง นายสานิตศรีฟอง นายสุภกิจขอร้อง นายเศรษฐการปภาคีรี นายสมชัยเอ่งชวน นายสมนึกเท้าพา นายสมพรครุฑยาน นางสาวสมสมัยเอียดคง นายสมานคำพี นายสยามวิเศษลา นายสังคมรอดอยู่ นายสัญญาสมบัติ นายสายชนเคหฐาน นางสาวสายชนช่างเหล็ก นายสำราญพลราช นายสุชาติยิ้มมี นายสุชาติสุขสว่าง นางสาวสุดาพรศรีทองพิมพ์ นางสาวสุทิสารวมเงาะ นางสาวสุธาสินีโพสุนทร นายสุภพ เทือกจอหอ นายสุพรจังกีนา นางสาวสุภาพรเชื้อเมืองพาน นายสุริยนต์โพบัณฑิต นายสุริยะนาคคำ นายสุวิทย์คงแก้ว นางสาวหฤทัยหงทอง นางสาวหัตยาสุบัน นางสาวอโนไทยหิมะมาน นายอดิศักดิ์จีบทัพ นายอดิศักดิ์อ่อนทอง นายอดิศรเหมธานนท์ นายอธิพงศ์ก่อผล นางสาวอรนุช ขอไผ่ นางสาวอัชราวันมะลิทา นายอานนท์นาวารักษ์ นางสาวอานุชแก้ววง นายอำนาจศรีบัวผัน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน พระบรมราชวโรกาส เบิกผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรถวายคำปฏิญาณณบัดนี้
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวปวีณากลิ่นผกา ขอกล่าวคำปฏิญาณ ต่อหน้าพระรัตนตรัย ต่อพระพักตร์ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท และต่อคณะมหาวิทยาลัย ซึ่งชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ว่า หนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้า จะเทิดทูนชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญ อันเป็นหลัก เพื่อความวัฒนาถาวรของประเทศ และประชาชนชาวไทย สอง ข้าพระพุทธเจ้า จะบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี สมกับเป็นผู้มีวัฒนธรรมและศีลธรรม ประกอบสัมมาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ทั้งจะเคารพนับถือครูบาอาจารย์ แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และใช้วิชาความรู้ที่ได้รับมาจากท่าน ในทางที่ชอบด้วยความยุติธรรม กับจะมุ่งถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ ยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตน สาม ข้าพระพุทธเจ้า จะรักษาไว้ ซึ่งศักดิ์ศรีแห่งปริญญาโดยเคร่งครัด และขอเทิดทูนเกียรติ แห่งมหาวิทยาลัยด้วยดีตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
บัดนี้ ท่านได้เป็นบัณฑิตโดยสมบูรณ์แล้ว ให้ท่านปัดพู่หมวกไปไว้ทางซ้าย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข้าพเจ้ามีความยินดี ที่ได้มาทำพิธีมอบปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อีกวาระหนึ่ง ขอแสดงความชื่นชมกับผู้ทรงคุณวุฒิ และบัณฑิตทุกคน ที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จในการศึกษา เมื่อวานนี้ ข้าพเจ้าได้กล่าวกับบัณฑิต ในที่ประชุมนี้ เป็นความว่า ปัญญานั้นมี อยู่สองลักษณะ คือปัญญาที่เกิดจาก การเล่าเรียน จดจำอย่างหนึ่ง กับปัญญา ที่เกิดจากการศึกษาสังเกตและพิจารณาจนรู้ชัดอย่างหนึ่ง บัณฑิต เป็นผู้ได้รับการศึกษาอบรมมาดีแล้ว จึงควร จะได้พยายามสังเกตศึกษาให้มาก ไม่มองข้ามแม้สิ่งเล็กน้อย อย่างต้นหญ้า ก็สามารถนำมาพิจารณาเทียบเคียงให้เป็นประโยชน์ แก่การดำเนินชีวิตได้ ในวันนี้ ใครจะกล่าวเพิ่มเติมแก่ท่านทั้งหลาย ว่าสิ่ง ที่ดีมีประโยชน์นั้น จะต้องใช้ให้ถูกต้องตามหลักวิชา และเหมาะสมแก่สภาพการทั่วไปด้วย จึงจะได้ผลพึงประสงค์ อย่างเช่นการปลูกหญ้าแฝกจะต้องปลูกให้ชิดติดกันเป็นแผง และ วางแนวให้เหมาะสมกับลักษณะของภูมิประเทศ เป็นต้นว่า บนพื้นที่สูง จะต้องปลูกตามแนวขวาง ของความลาดชัน และร่องน้ำ บนที่ราบจะต้องปลูกรอบแปลงหรือปลูกตามร่อง สลับกับ พื้นพืชไร่ ในพื้นที่ เก็บกักน้ำ จะต้องปลูกเป็นแนวเหนือแหล่งน้ำหญ้าแฝกที่ปลูกโดยหลักวิธีดังนี้ จะช่วยป้องกันการพังทลายของหน้าดิน รักษาความชุ่มชื้นในดิน เก็บกักตะกอนดินและสารพิษต่างๆไม่ให้ลง ไปในแหล่งน้ำ ซึ่งจะอำนวยผล เป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่การอนุรักษ์ดินและน้ำ ตลอดจนการ ฟื้นฟูดินและป่าไม้ให้สมบูรณ์ขึ้น บัณฑิต ผู้จะออกไป เริ่มต้นชีวิตการงานต่อไป จึงควรจะได้ศึกษาพิจารณาเรื่องความถูกต้องเหมาะสม ที่กล่าวนี้ให้ทราบชัด แล้วกำหนดเป็นหลักปฏิบัติ ให้แก่ตัวเองว่า ในการปฏิบัติกิจการ ทุกอย่างนั้น นอกจากต้องมีความรู้ความคิดที่ดี มีประโยชน์แล้ว จะต้องใช้ความรู้ความคิด ให้ถูกต้องพอเหมาะพอดีแก่งาน แก่สถานการณ์แก่บุคคล และท้องถิ่น ด้วย จึงจะหวังผลตอบแทนที่สมบูรณ์คุ้มค่าได้ ขออวยพรให้บัณฑิตทุกคน ประสบความสุขและความสำเร็จในชีวิต มีความก้าวหน้ารุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และขอให้ทุกท่าน ที่มาชุมนุมพร้อมกันในพิธีนี้ มีความเจริญสวัสดีทั่วกัน